การที่ฉันได้เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงนั้น แม้จะยังเข้าถึงไม่ได้ลึกซึ้งก็ตาม แค่เพียงเล็กน้อย ที่ได้สัมผัส เข้าไปถึงเนื้อแท้ของสิ่งนั้นๆ ก็สามารถตัดสินใจได้ว่า ฉันควรทำอย่างไรต่อไป การที่ฉัน ได้มองเห็นถึงสิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้น ทำให้ฉันเกิดความรู้สึก และเกิดการตั้งคำถาม ขึ้นมาในใจว่า การใช้ชีวิตใหม่แบบนี้ มันดีแล้วใช่ไหม เพราะไม่คุ้นเคยเลย มันออกจะดูแปลกๆไปบ้าง แต่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้น เพราะฉันได้ลองสังเกต และได้มองนึกย้อนกลับไป พร้อมทั้งลองเทียบเคียงกับสิ่งเดิมๆที่ผ่านมา เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ทีละเล็ก ทีละน้อย และอย่างชัดเจน และแจ่มแจ้ง เมื่อก่อนนั้น ฉันเองมีความศรัทธา ความเชื่อ ความยึดมั่น ถือมั่นเป็นอย่างมาก ประกอบกับการถูกปลูกฝัง ให้เชื่อในสิ่งนั้นๆ มาโดยตลอด ฉันเองก็ไม่เคยรู้ตัวเลยว่า ตัวฉันนั้นกำลังเดินหลงทางอยู่ หลงอยู่ในความเชื่อเหล่านั้น มานานแสนนาน จนไม่ได้ลองพิสูจน์กับตัวเองขึ้นมา และผลที่ออกมา คือเกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างเห็นได้ชัดเจนมาก พร้อมทั้งรับรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ได้ ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในรูปของตัวเงิน ที่จะสามารถจับต้องได้ แต่มันมีมูลค่ามากกว่าตัวเงินเสียอีก ฉันเลยกล้า ที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทางใหม่เส้นทางนี้ ถึงแม้ว่ามันจะยาก จะเหนื่อย อย่างแสนสาหัส มันก็ไม่ยาก เท่ากับการที่จะได้เริ่มต้น ได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆแต่เมื่อไหร่ที่ความคิดบอกว่ายาก นั่นแหละ ยากเสียยิ่งกว่า ฉันเองเคยหลงเชื่อ และอยู่กับสิ่งเดิมๆ จนเกิดเป็นความคุ้นเคยและติดเป็นอนุสัย จนไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่า สิ่งใดคือความเชื่อ หรือสิ่งใดคือความจริง ทำให้หลงอยู่ในวังวน ไม่เคยได้พบกับทางออกเลย ไม่เคยได้รับรู้ว่าโลกใบนี้ที่แท้จริงนั้นมันเป็นอย่างไร เห็นแต่โลกที่ถูกปรุงแต่ง ที่ไม่ใช่ธรรมชาติที่แท้จริง เลยทำให้ฉัน ไม่เคยได้รับรู้ถึงความเป็นจริงที่แท้จริงได้เลย เพราะคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในตอนนี้ คือความจริงที่แท้จริง เพราะใครๆเขาก็เป็น เขาก็กระทำกันทั้งนั้น ฉันนั่งมองดูตัวเอง คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ฉลาด แต่แท้ที่จริงแล้ว ฉันเป็นดั่งคนโง่เขลา หมดปัญญา ไม่เคยได้รับรู้ความจริง นั่งหลอกตัวเอง วันแล้ว วันเล่า โดยที่ตัวฉันเองก็ไม่รู้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น เป็นเพียงแค่สมมุติขึ้นมาก็เท่านั้น ฉันพยายามที่จะออกมาจากโลกแห่งการสมมุติ พยายามที่จะเรียนรู้ และเข้าใจอะไรใหม่ๆ ให้เข้าใจโลกของธรรมชาติที่แท้จริงให้ได้ อย่ามัวแต่หลงยึดอยู่กับอดีต แต่จงมองไปข้างหน้า แล้วเริ่มที่จะก้าวเดินออกไป ด้วยความมั่นใจ อย่ากลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรืออย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวการดูถูก และจงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ศรัทธาในตัวเองเท่านั้น ที่จะสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันพร้อมที่จะเผชิญปัญหาและอุปสรรค ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดทั้งสิ้น ไม่กลัวการสูญเสีย ไม่กลัวการทอดทิ้ง มีแต่จะก้าวออกไปข้างหน้า อย่างมั่นคง ในทุกๆย่างก้าว ดังนั้น การที่ได้เปลี่ยนแปลงใหม่ในครั้งนี้ มาจากแรงศรัทธาของฉัน ที่ฉันสามารถทลายกำแพงความเชื่อ ความกลัวนั้นได้ ด้วยความกล้า ความเด็ดเดี่ยว ความเชื่อมั่น กล้าที่จะลองผิด กล้าที่จะลองถูก ความศรัทธาในตัวเอง เป็นพลังมหาศาล ที่จะทำสิ่งที่ไม่เคยกระทำมาก่อน ให้เกิดขึ้นมาได้ เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวของฉันเองศรัทธานี่แหละ เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ และเป็นแรงขับเคลื่อน ในการเริ่มต้นใหม่ ได้เป็นอย่างดี